ปัญหาที่เจอค่ะ ก็คือเวลาน้องขึ้นรถจะไปเที่ยวหรือว่าออกไปธุระข้างนอก พอโดนแอร์นิดนึงน้ำมูกก็เริ่มมาเริ่มหายใจไม่ออก บางทีก็จะงองแงหรือว่าซึมๆไปเลย ทำให้เวลาออกไปเที่ยวไหนก็ไม่สนุกไม่มีความสุข เคยลองตัวช่วยมาหลายยี่ห้อแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่สุด แต่โชคดีที่ได้ไปเดินงาน บี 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 ก็เลยได้ลองตัว test ของฉุนฉุนเซรั่ม ณ ตอนนั้นก็คือกลิ่นหอมสดชื่นมากเลยค่ะ เลยลองเอากลับมาใช้ตอนขึ้นรถ ปรากฏว่าน้องหายใจโล่งขึ้นไม่คืดคาด กลิ่นก็หอมติดทนค่ะ จนขับถึงบ้านก็ยังหอมอยู่ค่ะ น้องจมูกโล่งหายใจสะดวกตลอดเวลา ลูก happy แม่ๆอย่างเราก็ happy ค่ะ ตอนนี้ก็เลยต้องมีติดบ้านติดรถไว้ตลอดเลย แนะนำเลยนะคะ ถ้าบ้านไหนที่น้องเป็นหวัดบ่อย นอนห้องแอร์ขึ้นรถแล้วมีน้ำมูก หรือหายใจคืดคาด ลองใช้ฉุนฉุนเซรั่มดูนะคะ แล้วจะติดใจ